ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมดังคุงและกุยเซอร์นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม pubg นะครับ pubg บอล โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะโดดร่มกันนะครับผมโอ้เป็นไงครับวิวสวยไหมเป็นไงตอนนี้มันอัปเดต map ใหม่มานะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานแล้วเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับก็ มี map ใหม่มาครับเป็น map เกาหลีนะฮะเออมีพระราชวังเกาหลีด้วยเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผม แล้วก็มีรถด้วยรถรูปทรงคล้ายๆรถเทสลานะครับรถกระบะเทสลาที่ของอีลอนมัสเหมือนเหมือนเหมือนแม้ตรงตูดอะตรง หลังรถมันเหมือนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะแต่มันทรงคล้ายๆกัน โอเคนี่ครับรถมาอ้าวติด นี่ครับวงสวยมากนะครับ ก็ที่มันสวยก็เพราะว่าผมปรับภาพแบบอันต้าแบบปรับสุดอะเออปรับปรับสูงสุดมันก็เลยสวยนะฮะถ้าปรับต่ำๆมันก็คงจะไม่สวยนะฮะ แต่เขาก็ออกแบบมาดีนะครับดูดิครับพระราชวังเกาหลี มีปืนด้วยฟาร์มก่อนนะฮะฟาร์มก่อนเดี๋ยวกูตายเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โดนดักยิง โอเคไปครับโอ้ปืนเก็บไว้ก่อน ป้องกันตัวนะฮะ เฮ้ยกูเจอแล้วเพื่อนตรงนั้นแหละหลังหิน โอ้ย เฮ้ยเจอแล้วยังไงเอาโป๊ะโป๊ะเตือสะกิดไปก่อนสะกิดไปก่อน โดนไปโดนอีกเรื่องนึงสะกิดไปก่อนขู่ขู่เขาเรียกว่าขู่ครับผม นั่นนั่นนั่นหลังหินหลังหิน โป้งโป้งโป้ง คูณสี่กูก็เจ๋งได้มาอืม แต่วะ มันไม่กล้าออกมาวะ อยู่ไหนแล้ว อืมไปไหนแล้ววะ ล่วงมาแล้วเหรอหรือยังไงเพื่อน ล่วงไปยัง อาจจะล่วงไปแล้วนะฮะ เฮ้ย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 โอ้โหเฮียแม่งแมทไม่ได้เห็นไหม โอ้ยมาแล้วครับอืม โอ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้ว อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่หลังนั้นอยู่หลังนั้น หรือว่ามันขับเลยไปแล้ววะ <laughs> มันน่าจะขับเลยไปแล้วล่ะ เอาไปเลยเพื่อนไปเลยขับเลยครับ อืมไปกันสี่คนเอ้ยสามคน จะรอดกลับมากี่คนวะเนี่ย ผมนั่งหลังนะฮะแล้วก็มีเพื่อนเรานั่งซ้อนสองคนนะฮะ เราจะไปอาจจะโอ้โอ้กูโดนกูโดนยังไงโอ้โหเพื่อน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 มึงช่วยกูยิงก่อนเอ้าไอ้เหี้ยไม่รอกูเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเพิ่งหนีไปแล้วแต่ที่จะลงมาช่วยยิงกับกูไอ้สัตว์ เฮ้ยสวัสดีบัวขาวสวัสดีครับต่อยมวยเปล่า ต่อยเปล่า อ้าว อ้าวเมินผมอ่ะโอ้ยมันหันตูดใส่ผมมันจะตดใส่ผมแล้วจะตดใส่เหรอมานี่ตูดตีต่อยต่อยตูดแม่งต่อยตูดแม่งจะตดใส่กูเหรอ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ เอาไปคนละทีนี่ นี่ <laughs> สวัสดีครับนี่นี่ สวัสดีเอาเอาเอาต่อยกูเหรอต่อยก็ต่อยมามามาหมัดแลกหมัดแลกหมัด <laughs> แลกหมัดก่อนเริ่มเกมเอาเฮ้ยเฮ้ยมีใครมาเสือกเลย เฮียเสื้อส้มแม่งกระโดดต่อยผมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรวะ อ้าวเต้นใส่กูอีก อ้าวอ้าว แซด อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีท่าเต้นแบบนี้ด้วยเหรอผมไม่รู้อะผมผมมีแค่ท่าเขาร้องไห้อย่างเดียว เชี่ยมีเต้นอย่างนี้ด้วยวะ PUBG มันไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยหรือมันมีนานแล้วแต่กูไม่รู้ อ้าวเฮ้ยเอาแม่งเต้นกันหมดเลยอ้าวเหลือกูเต้นไม่เป็นคนเดียว อ้าวรู้สึกง่อยอยู่คนเดียว อ้าวเอาเข้าไป เออดูดูมันนั่นนั่นน่าเต้นอีกแล้วอีกแล้วแหละแม่อ้าวนั่นนั่นแม่งเต้นพร้อมกันด้วยนะขิงกูอีกขิงกูอีกกูเต้นไม่ได้แล้วขิงกูอีกดู แม่งเอ้ย สวัสดีครับตอนนี้เราก็โดดร่มมาโหภาพสวยมากเลยครับข้างล่างนี่สวยมากเหมือนจริงมากนะฮะ อืม ไปครับปรับภาพสุดทุกอย่างก็จะประมาณนี้นะฮะ มา โอ้ยเก็บฟาร์มก่อนนะคะเดี๋ยวตาย ตอนนี้เราได้อะไรวะเนี่ยปืนมาปืนนี้มาชอบชอบชอบปืนนี้ ผมเล่นได้หมดทุกปืน ไม่ต้องห่วง ขิงนิดนึง ไปครับตามล่าฆ่าหมี เอ้ยเอ้ยผมว่าผมเห็นนะตอนผมโดดร่มลงมาผมเห็นว่ามีคนลงบ้านเนี้ยตีหนึ่งอะตีหนึ่งประมาณสามคนใช่ไหม ประมาณสามคน ไป กูปืนกระบอกเดียวแหละกูสุดจัดมากูปืนกระบอกเดียวกูจะยิงพวกมึง อย่าให้กูเจออย่าให้เจออย่าให้กูเจอนะ อย่าให้กูเจอ ไม่รู้ใครจะเจอใครก่อนกันนะ ใครเจอใครก่อนผมเจอมันผมก็ยิงมันนะผมมันเจอผมผมก็ไม่น่ารอด เพราะมันมากันสามผมมาคนเดียวมามาดิ อยู่ไหนเอ่ยอยู่หลังนี้หรือเปล่าแอบปะเนี่ย ไม่เจอ เห็นภาพหลอน เล่นเกมมากไปแล้วหลอน เดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้โหจะอีมาเรียบร้อยครับล่วงยิงตายเรียบร้อยครับค่าหนึ่ง <laughs> เป็นไงครับจบภายในแม็กเดียวยี่สิบห้านัด ลอยไปหนึ่งโอ้โหเพื่อนมึง เรียบร้อยดาวแต่ครับสอง double double kill เลยคนหนึ่งใช่ไหม อีกคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ อีกคนนึงไปไหนแล้วอย่าทานสายอาจจะขยี้อยู่ข้างหลัง ไปไหนแล้ว อย่าทานสายไปไหนแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อ ฟาร์มของชามฟังฟาร์มของไทม์ถึงเวลาฟาร์มของแล้วเด็กๆ จะวางของไปก่อนแล้วค่อยไปยิงคนทีหลังนะฮะ อ่าได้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 โป้งโป้งโป้งดาวดาวดาวเดี๋ยวกูซ้ำเดี๋ยวกูซ้ำ
哇，居然
ยิงโป้งเอาเฮ้ยโอ้โหเฮียกูโดนใครยิงวะ
我真朋友
ไอ้เฮียเพื่อนแม่งมาช่วย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายและอย่าลืมแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยล่ะ